Brandeis Prometheus เรือธง RAM 8GB กับราคาเริ่มต้น 13,600 บาท ในระยะหลังมานี้จะเห็นได้ว่าแบรนด์สมาร์ทโฟนเริ่มดีไซน์มือถือของตัวเองให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น ซึ่งจะเห็นได้จาก Xiaomi Mi Mix ที่มาพร้อมหน้าจอไร้ขอบด้านบน หรือ Samsung Galaxy S8 ที่มาพร้อมหน้าจอ Infinity Display แบบไร้กรอบ และล่าสุดได้มีสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งอย่าง Prometheus ที่พยายามฉีกกฎการดีไซน์มือถือแบบเดิมๆ ด้วยดีไซน์สุดแปลกตา แต่แฝงมาด้วยฮาร์ดแวร์ระดับไฮเอนด์สมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเป็นผลงานจากค่าย Brandeis และมาพร้อมบอดี้กันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP68 อีกทั้งทางค่ายยังระบุว่า Prometheus จะมาพร้อม Android เวอร์ชันล่าสุดอย่าง Android 8.0 ตั้งแต่แกะกล่องกันเลยทีเดียว สำหรับสเปคมีดังนี้ มาพร้อมหน้าจอแสดงผล Freedom Display แบบ Super AMOLED ขนาด 6 นิ้ว สัดส่วน 16:10 ความละเอียด 4K ครอบทับด้วย Gorilla Glass 5 ชิปเซ็ต Snapdragon 835 RAM 8GB ROM 256GB กล้องหลังแบบคู่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้าแบบคู่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล f1.7 ระบบการป้องกันภาพ OIS ระบบเลเซอร์โฟกัส และไฟแฟลช LED จำนวน 8 ดวง เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มโฮม รองรับการใช้งาน 2 ซิม รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 มาพร้อม NFC ช่องเชื่อมต่อ USB Type C แบตเตอรี่ความจุ 3,500 รองรับเทคโนโลยี Quick Charge 4.0 และมาพร้อม Android 8.0 Prometheus เปิดตัวมาด้วยราคา 800 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 27,000 บาท มีให้เลือกเพียงสีเดียวคือสีดำด้าน แต่สำหรับผู้ใช้งาน 1,000 ท่านแรกที่ทำการสั่งจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ของ Brandeis จะได้รับส่วนลด 50% เหลือเพียง 400 ดอลลาร์ หรือประมาณ 13,600 บาท แต่อย่างไรก็ตามมือถือจาก Prometheus ยังคงมีความน่าสงสัยอยู่ไม่น้อย เนื่องจากยังไม่มีตัว prototype ออกมาให้เห็น รวมทั้งภายในหน้าเว็บไซต์ยังไม่มีระบุกำหนดการจัดส่งด้วย ทำให้ต้องพิจารณากันดีๆ ก่อนที่จะสั่งจอง